ชมพูไม่ตกใจ ชมพูไม่โวยวายหรือยังไง หรือเป็นชมพูที่ต้องตะโกนออกมา สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกันอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะทุกคนเจลมีของจะมารีวิวอีกแล้วใช่ไหมเป็นของเล่นที่เจลแบบว่าได้มาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้คือแบบเจลอะวอลแวร์อยู่นานมากแล้วเจลเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่ได้อะมันเป็นสีที่ดีมากมันสวยมากมันเป็นความชมพูมันเข้ากับเรามากเลยนะคะ กับ palette อันนี้เลยนะคะ Tarte Tartelette Juicy อันนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอะเขาเคยแบบออกเป็น sneak peek แล้วนะคะ เมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะ เป็นholiday set นะคะของทาง Tarte เองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาออกมาเป็นแบบว่า3 palette เลยนะคะ อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ Tartelette in Bloom Tartelette Toast แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Tartelette Juicy นะคะ ตัวนั้นเนี่ยเขาจะออกมาเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็น mini palette เล็กๆ ก็คือค่อนข้างคุ้มค่ามากเลย ถ้าใครได้ช่วงนั้นแบบช่วงปลายปีที่แล้วไปก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยออก palette อันใหม่นะคะ ที่เป็น sneak peek ของทาง Tarte Juicy ตัวนี้นะคะ ก็สีเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ มีความแบบน่ารักมาก มีความแบบโทนชมพู earth tone โทนน้ำตาล คือแบบบอกได้เลยว่าใช้ได้ทุกวันแน่นอนนะคะ คือเจลอะเคยใช้เจ้าตัว Tartelette in Bloom ไปแล้ว แล้วเคยรีวิวไปตั้งแต่แบบทำ Blogger แรก ๆ เลยนะคะ ตัวนั้นคือ love แบบ love มากมากมากลองไปหาดูคลิปเก่าๆกันได้นะคะ ก็พอมาถึง Tarte ตัวนี้เนี่ยเจรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราดีแล้วมันแบบเป็นโทนชมพูที่แบบเราชอบใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบเป็นโทนน้ำตาล earth tone อะไรอย่างเงี้ยผสมอยู่ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันจริง ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่าตัวของน้องเขานะคะอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่แบบเอาจริงๆนะเจว่ามันก็คุ้มค่าดีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้มาถึง 20 เฉดสีเลยนะคะ มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer เนื้อแบบ metallic อะไรเงี้ยเจว่าค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ครบครันใน palette เดียวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันเลยเนาะตัวนี้นะนี่ ทาดา นี่ ตัวนี้เนี่ยเขามีวางขายใน Sephora Thailand นะคะ แต่ว่าเห็นตอนนี้เนี่ยโซเอาไปแล้วนะคะ ยังไงก็รอติดตามดูนะคะว่าของใหม่เนี่ยจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ ซึ่งเจลบอกเลยว่าพอเจลได้มาคือแบบเฮ้ยมันดีมากๆแล้วตัวนี้เนี่ยเจลอะสวอตแล้วรอบนึงนะคะ แล้วเจลรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันชัดแล้วมันก็แน่นมากๆเลยนะคะ เปิดออกมานะคะ นี่ตึงๆ กลิ่นคือกลิ่น Tarte มาก เขาจะมีกลิ่นความเป็นแบบกลิ่นช็อกโกแลตใดๆนะคะ มีพลาสติกแบบนี้ให้มาด้วยนะคะ ก็นี่ทุกคนดูสีสุดปังมาก เนี่ยดูแต่ละสีสีมีทั้งสีแบบโทน earth tone นะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีสีทองผสมมาด้วยนะคะ แล้วก็สี shimmer ของทางสีชมพูอะไรเงี้ย เป็นสีชมพูบานเย็น ชมพูอ่อน แล้วก็เป็นเนื้อ matte ของสีเนื้ออะไรประมาณนี้ก็มีอยู่ด้วย คือเจลอะบอกได้เลยว่ามันแบบใช้ได้ทุกวันจริง ๆนะคะ แล้วก็กระจกที่ให้มาคือบานแบบบิ๊กเบิ้มมาก คือใหญ่มาก น่าจะใช้ทุกวันจริง ๆ คือ love มาก I love กระจกมาก คือแบบเต็มตาสุดๆเลยจ้าแม่ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปทำการแบบว่าอะลงงานสีที่ตาของเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูสวอตสีทั้ง 20 สีอันนี้มาก่อนเลยเนาะ เจลทำไว้แล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยจ้า เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะ20 สีนี้คือแบบ love มากเป็นสีที่ดีมากนะคะ แต่ละสีอย่างสีที่เจลชอบมากๆเลยเนี่ยก็เป็นสีประมาณนี้นะคะ ชื่อว่าสีWild Flower นะคะ มันจะเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆนะมีความแบบละมุนละมุนนะคะ แล้วก็สีทองอันนี้นะคะ ที่ว่าชื่อสีว่าชายอันนี้นี่สีนี้ก็สวยนะคะ เป็นสีออกน้ำตาลทอง น่าจะใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นสีเนื้อ matte นะคะ อย่างสีCharmed อันนี้นะคะ เป็นสีเนื้อ matte น้ำตาลที่เจลมีความรู้สึกว่าน่าจะแบบใช้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีแบบ base นะคะ เอาไว้แบบทาเป็น base รองก็ได้นะคะ ก็มาเดี๋ยววันนี้เราลองใช้ palette นี้กันเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจลจะลองแบบผสมนะคะ น้ำตาลชมพูอะไรประมาณนี้กันเนาะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจลลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้ง แล้วก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจลจะมาใช้เจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะ กับอายแชโดว์นะคะ เป็นของ Urban Decay ตัวนี้นะคะ ก็ลงไปเลย Eyeshadow Primer ก็จะทำให้สีของเราเนี่ยชัดเจนแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้เจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจลขอลงสีอันนี้ดีกว่านะคะ เป็นสีที่ชื่อว่าสี Blossom นะคะ เป็นสีเนื้อ matte ออกชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้นี่ก็จะลงเป็น base ไปนะคะ palette ของเขาเนี่ยมีความแบบเนื้อก็คือชัดมาก แล้วก็เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะแต่เมื่อกี้ที่swatch ให้ดูเพื่อนเห็นไหมว่า เนื้อมันคือนุ่มแล้วก็มีความแบบวาวมากๆเลยเฮ้ยสี Blossom สีชัดเหมือนกันนะเนี่ย เป็นสีเนื้อ matte ที่สีชัดอะหายากนะเนี่ย ปกติเนื้อ matte เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะหายากมากเลย ถ้าเป็นสีที่มันแบบสว่างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสีนี้เป็นสีแบบเนื้อ matte ชมพูที่เจรู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้างโอเคเลยเห็นปะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สีถัดมานะคะอันนี้เป็นสี Wild Flower นะคะ ซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนๆ แต่ว่ามันจะมีความแบบ shimmer นิดนึงนะคะ shimmer ของเขาอันนี้เนี่ยถ้าลอง swatch แล้วเนี่ยมันจะมีความแบบ shimmer metallic ที่เนื้อมันแบบละเอียดละเอียดมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดู เห็นปะสีชัดมากเมื่อกี้ลงแค่แบบหนึ่งปื้อเท่านั้นอะสีมันแบบโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเจจะใช้แปรง tap แบบนี้นะคะทำการลงตาชั้นแรกของเรานะคะให้ทั่วตรงนี้ โอเค มา ดูสีดิ มันไม่ได้shimmer แบบมีเกล็ดอะมันเป็นแบบ metallic นิดนึงเห็นไหมสีน่ารักเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเจลจะขอใช้สีชมพูที่แบบว่ามันจะออกกึ่งกึ่งบานเย็นนิดนึงนะคะ ชื่อว่าสีออคิดอันนี้นะคะ เป็นสีที่แบบชมพูแบบชมพูชมพูนะคะ ใครว่าสาวผิวคล้ำเนี่ยทาสีชมพูไม่ได้นะคะ นี่มันเป็นชมพูม่วงอะเนี่ยสีมันแบบ แซ่บถึงซวงมากถึงแม้ว่าจะเป็นสีชมพูนะเป็นชมพูที่แบบน่ารักมากเดี๋ยวจะใช้หัวแปรงที่มันเป็นหัวแปรงพุ่มๆนะคะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลงเป็นแบบคัดคีดตรงนี้หน่อยๆขึ้นมานะ สีนี้มันจะมีความแบบฝุ่นเล็กน้อยเคาะออกหน่อยๆนะคะแล้วสีเนื้อ matte ไม่ค่อยฝุ่นเลยนะอันนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีขึ้นมากเลยอะค่ะกลิ่นหอมมากกลิ่นมันเป็นแบบกลิ่นช็อกโกแลต เห็นไหมชมพูไม่ตกใจชมพูไม่โวยวายหรือยังไงหรือเป็นชมพูที่ต้องตะโกนออกมาเป็นชมพูที่แบบตะโกนออกมาเลยจ้ะว่าชมพูมากชมพูอย่างนี้แล้วก็ขอลงมาที่ขอบตาล่างนิดนึงแล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆนะคะเดี๋ยวใช้อันแรกเลยที่เราลงนะคะแปรงหัวอันนี้ที่มันปลายมันบานๆหน่อยแล้วก็เกลี่ยให้มันดูแบบเข้ากันจริงๆ palette เนี้ยแต่งได้2ลุคเลยนะคะลุคหวานๆก็ได้หรือว่าลุคแซ่บๆก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากแต่งเป็นโทนแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยสีพวกเนี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะสีเนี้ยสีประมาณนี้เดี๋ยววันหลังว่างๆเดี๋ยวเรามาแต่งให้ดูกันเนาะแบบสีโทนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่งยังไง หวานซ่อนเปรี้ยวมากสีนี้เดี๋ยวมันต้องมีคนมาบอกว่าแบบเฮ้ยชมพูขนาดนี้แต่งชุดยังไงแต่งไปเถอะแต่งอะไรก็แต่งแล้วเดี๋ยวเจลจะขอทับนะคะด้วยสีที่แบบเจลรู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นสีชมพูที่แบบน่ารักดีนะคะชื่อว่าสี Paradise นะคะสีด้านบนสีนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสีนี้เนี่ยจะใช้แปรงใหม่อีกอันนึงนะคะเป็นแปรงออกจะพุ่มนิดนึงนะคะแล้วก็เราแทบสีออกมาใช่ปะเคาะออกนิดหน่อยแล้วเราก็ลงแบบกลางเปลือกตาเลยค่ะให้ความวาวสว่างที่สุด พุ่งไปเหมือนไฟหน้า Fortuner พุ่งไปเลยค่ะ ประมาณนี้โอเคแล้วเดี๋ยวจะใช้อีกอันนึงนะคะเป็นแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะก็หัวประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวจะใช้เป็นสีที่ชื่อว่า Water Lily นะคะเป็นสีออกขาวๆแต่ว่าแบบ metallic นะคะสีนี้เนี่ยจะลงที่หัวตานะคะทำการเบิกเนตรของเราให้มันดูโตขึ้นเบิกเนตรเบิกเนตรทำพิธี สุดไปเลยจ้ะแม่ คือเอาจริง palette เนี้ยมันจะมีอีกสีหนึ่งที่เจรู้สึกว่ามันแบบมันม่วงแบบม่วงตาช้ำม่วงเหมือนแบบโดนแฟนต่อยมานะคะก็คือ <laughs> สีนี้นะคะชื่อว่าสี Dream Chaser นะคะนี่มันเป็นม่วงแบบม่วงม่วงม่วงที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวจะใช้แปรงเหมือนเดิมเนี่ยอันเนี้ยเจลจะลงเป็นแบบใต้ตานิดนึงแทบๆออกมานิดนึงเนาะอย่าลงเยอะเกิน ให้ตามันดูแบบโตๆอ่ะ แม่เดี๋ยวดูชัดๆดูสีที่วันนี้เรา ผสมผสานกันทุกสีก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวสีเมื่อกี้เจ๊ก็ทำการแบบขึ้นมานิดนึงให้มันแบบมีมิติสร้างเงาโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเจลขอตัวไปนะคะติดขนตาปัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าใดๆรวมไปถึงทาลิปสติกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกับ palette Tartelette Juicy ตัวนี้กันนะคะว่ามันจะ Juicy หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็น finish look วันนี้ไหมคือแบบหวานมากหวานแบบเพชรราชวราช หวานแบบน้ำผึ้งเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 หวานที่สุด หวานแบบเตรียมตัดขานะคะ วันนี้ก็ กับ palette อันนี้นะคะ Tartelette Juicy อันนี้คือประทับจิตประทับใจฉันมากนะคะ มันจะมีความหวานแบบซ่อนชมพูอะไรไม่ใช่ผู้ผิด หวานแบบซ่อนเปรี้ยว ซ่อนเผ็ดเข็ดฟันอยู่ในตัวนะคะ หรือว่าใครที่อยากแบบว่าแต่งแบบลุค neutral น้ำตาลทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมาให้ใน palette นี้นะคะค่อนข้างครบครันเลยนะคะ อาจจะแบบสลับสีกันนิดนึงเป็นโทนอย่างนี้ก็ได้นะคือจริงๆอ่ะเจลว่าเขาคิดมาแล้วแหละอย่างสีที่เป็นแบบว่าสีโทนน้ำตาลอย่างนี้ใช่ไหมอยากแต่งโทนน้ำตาลใช่ปะก็นี่เลย5สีนี้เลยผสมกันสวยหรือว่าข้างบนก็ได้เป็นโทนข้างบนเป็นแบบช่องเดียวอะไรเงี้ยคือมันก็สวยนะอย่างวันนี้คือแต่งผสม2แถวอันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างออกมาทำได้ดีเลยนะคะ คือลุคของ palette เนี้ยจะแต่งแบบว่าหวานๆก็ได้ไปเจอผู้ชายก็ได้แบบแต่งหวานน้อยชมพูน้อยก็ได้นะคะ หรือว่าแต่งในชีวิตประจำวันไปทำงาน หรือว่าแต่งแบบสุดฤทธิ์สุดเดชอะไรเงี้ยเจว่าก็ค่อนข้างที่จะครบครันแล้วก็ถ้าใครชอบโทน neutral มากๆเนี่ยก็ยังแนะนำโทนTartelette in Bloom อะไรอย่างนี้ไปเลย มันก็จะมีความแบบว่าน้ำตาลไปเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะมีความชมพูนิดนึงสำหรับใครที่แบบมีสายหวานนิดนึงอยากเปลี่ยนลุคบางวัน หรือว่าบางวันอยากดูมีความแพงนิดนึงเจว่า palette อันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่เลยว่าลิปสติกของอะไรนะคะ คือเดี๋ยวขอบอกก่อนอันนี้เป็นของ Pat McGrath ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 1995 นะคะ เป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้เจลไม่มั่นใจว่าเขาผลิตอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นปอกชมพูนะคะ คือจริงๆอะเบอร์ 1995 เขาก็มีอยู่แล้วนะคะ มีหลายรุ่น แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นเนื้อ matte นะคะ เจลว่าสีมันเข้ากับตาวันนี้ดี เจลว่า total look วันนี้มันก็แบบมันก็โอเคอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจลขอมาสรุปกับ palette นี้ก่อนนะ palette นี้เนื้อเขาดีมากนะคะ มีความ fall out บางๆ แต่ว่าดีกว่า palette Tartelette in Bloom ที่เคยออกมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว คืออันนั้นน่าเจว่าฝุ่นมันจะเยอะกว่านะคะ แต่ก็ถือว่ารับได้ไม่ได้ว่าเก๊แต่ว่าอันนี้คือพัฒนาแบบแทบจะฝุ่นน้อยมากๆเลย อาจจะมีแค่บางสีที่เป็น shimmer ที่อาจจะยังมีฝุ่นบ้าง แต่ก็คือน้อยลงมากๆเลยอย่างสีเนี้ยอย่างสีที่เป็นน้ำตาลอันนี้นะคะก็จะมีฝุ่นมาบ้าง แต่ก็คือรับได้ไม่ได้ว่าเก๊ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดอะไรก็โอเค ก็คุ้มค่ากับราคา 1,700 บาท ให้กระจกที่ใหญ่มากพกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย